รู้สึกยังไงที่มาที่มากับพวกพี่ครับ
อาจารย์ได้ไงอาจารย์ครับ
อาจารย์ก่อนครับอาจารย์ครับ รู้สึกยังไงครับที่มากับห้อง สี่ บี ครับ
ไหนแน่มาก
ไหนแน่มากครับ ครับ ก็ต่อไปเป็นน้องแก้วนะครับน้องแก้วรู้สึกยังไงครับ
ถามพี่จ๋าว่าน้ำของพี่เป็นยังไง น้ำของพี่เป็นยังไงคะ
น้ำของพี่
บริสุทธิ์ครับ
บริสุทธิ์เหรอครับ แต่ผมไม่ขอกินนะครับ คนต่อไปครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อการครับ
น้ำของน้องมีไว้
ฉี่
มีไว้ฉี่ นี่ครับ
น้ำของน้องมีไว้ฉี่
รู้สึกไงที่มากับห้อง สี่ บี ครับ
ไม่เอาลาบานูนครับ
ไม่เอาน้องบอกไม่เอาลาบานูน บ๊อบ น้องบอกไม่เอาลาบานูน
การ request มา
คนต่อไปครับน้องชื่ออะไรครับ
วีค่ะ
ชื่อวีครับ
แล้วพี่อ่ะ
รู้รู้สึกไงครับที่มา
พี่อ่ะชื่ออะไร
ชื่อชื่อวัดครับพี่ชื่อวัด
โอเค
ครับ
รู้สึกไงก็
ขอเพลงได้นะครับ
บ๊ายบาย
ครับหมดหรือยังหมดหรือยังน้องครับเอ้าไม่ใช่
น้องดูน้องดูน้อง
โอ้ยหน้าหน้าไม่ได้หน้าไม่ได้
หน้าให้เลยน้องหน้าให้เลย
คนเจอกันประจำ
ทำได้ไงเนี่ย
เดี๋ยว รู้สึกยังไงครับที่มากับพวกพี่ครับ
อ๋อรู้สึกดีมากค่ะ
โอ้ยนางเอกน่าดูเลยฮะ
ถามถามนมผมเป็นไงครับ
รู้สึกดีมากแล้วแล้วรู้สึกไงครับ
จะดีกว่านี้ถ้าของกินเยอะ
โอเคครับ เราไปกันต่อดีกว่าครับ แพนด้า
จะดีกว่านี้
แพนด้า
แพนด้ากับไกด์กิติมศักดิ์อ่ะ
โอเคครบทุกคนแต่ว่า ขอนั่งหน่อยได้ไหม
ไอ้เดี๋ยวพี่ไปคันหนึ่งเลย
เอาครับ
ครับผม
เฮ้ยน้องหรือพี่ครับ ไม่ใช่ครับ
น้องครับน้อง
รู้สึกยังไงครับ ที่มากับพวกพี่ครับ
สนุกดีครับสนุกมาก
สนุกครับ
ครับผม
มีเสียงเพลงตลอดทางนะครับ
ใช่ครับขึ้นแข่งครับขึ้นแข่ง
ครับรู้สึกไงครับ
ก็สนุกดีครับ ได้ยินเพลงนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อ๋อตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ครับผม
อ๋อ
ชอบครับห้องสี่บีนี่สนุกสนานครับละครก็มันครับ
ครับผม
ชอบอาจารย์ครูครับ
ครับ
ไอดอลไอดอลไอดอล
ไอดอล โอเคครับครบทุกคนครบหรือยังครบยัง
ครบแล้วครบแล้ว
ยัง
เฮ้ยไม่ต้องเอาอ้างไม่ได้
รู้สึกยังไงครับที่มากับ
สนุกครับสนุกมากเลยครับเยี่ยมครับ
ครับ
ชอบอาจารย์คู่นะครับ
ชอบอาจารย์กู้ น้องครับรู้สึกไงครับ
ครับก็ดีใจครับได้มาสนุกสนานกับพวกพี่ครับ
ครับเดี๋ยวเราก็กลับไปเครียดกันต่อฮะ
อาจารย์อะไรพี่ตลาปัจจมาศ
หมดยังหมดยัง อ่ะคนนี้ ครบทุกคนรู้สึกไงครับที่มากับ รถคันเดียวกับห้อง สี่ บี ครับ
เฉยๆครับ
เฉยๆครับ ไม่มีอารมณ์เท่าไหร่นะนะ
ง่วงเฉยๆครับ
อ่ารู้สึกไงครับ
สนุกดี
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมขึ้นคันนี้มา พวกลากขึ้นมาก็มาใจง่ายจริง ๆ เลย
อ๋อใจง่าย
ใจง่ายมาก
โอ้ง่ายเลย <laughs> อ่าอ่าอ่าคนนี้บ้าง <laughs> ให้เอ็มสัมภาษณ์เอ็มสัมภาษณ์ดิ
รู้สึกไงกับมาขับห้อง สี่ บี บ้าง
เฮ้ย
รู้สึกไงรู้สึกไง แล้วไงต่อ
ฮาดี
แล้วไง
รู้สึกไงครับ
ก็แค่นี้แหละ
สนุกฮาดี
ฮาดีเนอะ
<laughs> อืม น่าจะหมดแล้วนะ น้องคนนี้บ้างครับ รู้สึกรู้สึกยังไงครับ ที่มากับพวกพี่ สี่ บี ครับ
น้องแพรวาคะ น้องแพรวารู้สึกยังไงคะ
เฮ้ยหัวเขาไม่ค่อยดีครับ รู้สึกยังไงครับ
ครับ
รู้สึกยังไงครับที่มากับห้อง สี่ บี ครับ
อ๋อ ผมก็รู้สึกว่าพี่ๆเขาเป็นกันเองดีครับ แล้วก็เขามีความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องครับผม
อ๋อครับ อ๋อ
ผมก็ชื่นชอบพี่เขามานานแล้ว
เออปลื้มปลื้มว่างั้น
มีโอกาสได้มาขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวครับยังไม่จบครับ
อ๋อยังไม่จบ
ผมก็คิดว่าประเทศไทยเราน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าโลกทุกวันนี้ การเปลี่ยนแปลง คนเราต้องรักกันนะครับ
ครับ
ไม่ว่าเราจะ
วันนี้ก็
สี่ บี สี่ เอ สี่ ซี เราก็ต้องเป็น ไอ ซี เหมือนกัน
ครับ
ถึงแม้ว่า อนาคตเราจะไปทำงานที่ไหนก็ตามนะครับ ก็
วันนี้พูดมีสาระมากครับ
ครับผมเพราะเมื่อคืนไร้สาระมาครับ
ครับ
แต่ว่า
เอ้ยยัง
ก็ยังไม่จบเลยคะ
<laughs> มือสั่นละ
ครับ
พอแล้วครับ อ๋อ นี่ไม่ว่ากันนะครับ ว่าเราเต็มที่ครับ ปีสุดท้ายแล้วครับ ไม่มีใครจำเราได้หรอกครับ
ให้เธอได้มั่นใจปั๊บปะดับ
ปะปะปะเยเย
แต่ที่พอมีก็แค่ทั่วทั่วไป ปั๊บปะดับปั๊บปั๊บปะเยเยความจริงคือเธอยังลังเลยังไม่เทให้กันหมดหัวใจ กังวลว่าเธอจะเจอใครที่รักเธอเหมือนกัน ฉันก็เลยจะขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะได้บอก อยากจะขอเวลานะมันคงไม่นานเกินไป เธอเป็นคนดีที่ใครก็ต้องการปับปะดับปับปับไป เธอเป็นคนเดียวที่ใครก็เฝ้าปับปะดับปับปับไป ยังไงก็ยัง